เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีกาชาใหม่ก็คือกาชาของภาคอดีตนะฮะ จะมีไอเซนโทเซนแล้วก็งินนะ เป็นตัวตึงตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นหัวหน้าหน่วยเลยนะฮะ สมัยยังใส่ชุดยมทูตสีดำอย่างเดียวนะ เป็นตัวตึงตั้งแต่ตอนนั้นเลย กาชาก็จะมาวันอ่า วันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด บ่ายสองโมงนะฮะ บ่ายสองโมง อืม มีทั้งหมด ยี่สิบหก สเต็ป โอ้ย สวยอยู่นะเนี่ย หลักคือไอเซนสีฟ้า งินสีส้ม แล้วก็ โทเซนสีเขียว สำหรับสามตัวใหม่นี้ เป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ limited แต่ก็รู้สึกว่าจะตึงๆพอสมควร อืม การันตีทุกสเต็ปที่ห้านะ สเต็ปแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นกาชาธรรมดาที่ อ่า กินธรรมดาฮะ ที่กินเพชรธรรมดา อืม แต่ความพิเศษอะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน มาดูกันที่หลังตู้ฮะ หลังตู้ก็จะมีคางเงโรสะฟ้า ตัวนี้ไม่ติดแข็งดันกิวไร้สังกัด ตีปกติแรงมากๆครับ อ่า มีตายเกิด แล้วก็ตีกิวแรงมากกว่ากว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ ต่อไปเป็น อ่า ชูเฮฟ้า ตัวนี้ลิงก์ดี ลิงก์ อ่า ลดเวลาแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นก็คือลิงก์ไม่ติดแข็ง อ่า skill passive ของเขามีตายเกิดนะฮะ ตายเกิดคือแปลกดีนะ แปลกแปลกตรงที่ว่าไปอยู่ตรง passive นี่แหละ ทำไมไม่อยู่ ability นะ แล้วก็เป็นตัวที่แรงพอสมควร แล้วก็เป็นตัวที่ยังใหม่อยู่ฮะ ไม่เก่า เล่นได้ดีฮะ ต่อไปเป็น อ่า เอ็กเซกต้า ถูกต้องเนี่ย ตัวนี้มันชื่ออะไรวะ ฟินดอร์ อ่ะ ฟินดอร์ม่วง ตัวนี้เป็นตัวที่ใหม่อยู่ฮะ ลิงก์ดี ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดี สายตีปกติครับ มีบล็อก อ่า การหลบหลีกของฮอลโล แล้วก็ไม่ ไม่ติดแข็ง ไม่ติดแข็งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีเสียงเด็กเข้าไปต้องขออภัยด้วยนะครับ มัตสึโมโตะเขียวคริสต์มาสฮะ ตัวนี้ทุกการโจมตีติดช็อตนะ เล่นดีพอสมควร สายที่ใกล้ ไม่ตายเพิ่มเลือด ฮิวนั่นเอง อ่า โอริฮิเมะฟ้า ตัวนี้สายตีปกติ อืม การโจมตีทั้งหมดยกเว้นท่าสองติดแผลชะกันท่าสองเหมือนจะเป็นท่าเสริมพลัง อ่า มีความ มีเพิ่มความเสียหายเมื่อศัตรูติดสถานะแผลชะกันถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัว ตัวปกติอ่ะมันจะเพิ่มแค่ ยี่สิบ แต่โอริฮิเมะอ่ะมันเพิ่ม สี่สิบ อ่า ต่อไปเป็นป้าส้มครับ ตัวนี้เล่นดี ทุกการโจมตีติดแข็ง ตีปกติติดช็อต อ่า แล้วก็ยังไม่เก่ามากครับ พอเล่นได้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สามตัวหน้าตู้ฮะ ผมก็เรียงตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ ไอเซนครับตัวแรก เป็นสาย เอส พี ครับ เอส พี สูงถึง แปดร้อยสี่สิบสาม เลย อ่า เน้นการโจมตีด้วยธาตุโจมตีสีน้ำเงิน เป็นตัวตีไกลนะฮะ ไอเซนฟ้าเป็นตัวตีไกล ผู้สังหารหน่วยศูนย์ ไม้ตาย อ่า ไม้ตาย ติดสถานลดณลุกกิน และมีโอกาสทำให้ศัตรูตายได้ในทันทีฮะ ลิงก์ดีมากนั่นก็คือลดคุณทำท่าโจมตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลดเวลาสถานะติดพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนหลบฉุกเฉิน บวกหนึ่ง อ่า เมื่อเลือดเต็ม จะเพิ่มความแรง skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเต็มความแรง skill จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ability ที่มีโอกาสได้ครับ อ่า เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบ แรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาที อ่า โจมตีทะลุกาดและมุดดิน อ่า เมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังกดดันวิญญาณเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ อ่า รวมๆแล้วตัวนี้ทำมาลิงก์ได้ฮะ ทำมาลิงก์ แล้วก็ทำมาเล่นฮะ เพราะว่าเป็นตัวที่แรงอยู่ เป็นสาย เอส พี ถ้าเกิดให้บวกบวกแล้วนะ ค่อนข้างแรงนะ ฮิตแรงบวกหนึ่ง โอเค พลังกดดันวิญญาณ ถ้าเขาแรงที่สุดนะฮะ อันนี้เป็น แปดสิบ ก็เหมือนกับมี หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะ คิดเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ความเสียหาย skill สี่สิบ ก็เป็น สองร้อยยี่สิบ เมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตี อ่า บวก สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบ บวก สองร้อยยี่สิบ ก็เป็น สองร้อยสี่สิบ บวกกับ passive อีก สี่สิบ ก็เป็น สองร้อยแปดสิบ ถ้าเขาแบบ อ่า ไปยังไงอะ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติและเลือดเต็มด้วยนะ เขาจะแรงถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นอ่ะ มันก็เหมือนกับมีฮิตแรงบวกสอง เอ้ย สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีฮิตแรงบวกสองก็อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นมั้ง คือแรงโคตรๆเลยนะเนี่ย ตัวเนี้ย ไอเซนตัวเนี้ย ไอเซนตัวนี้คือแรงมากเลยนะ สุดจริง ถือว่าแจ่ม แต่ว่าคนเปิดไหม ก็ ก็เปิดก็ได้ฮะ แต่อันเนี้ยมันสามารถออกจากตั๋วฟรีได้นะ แต่ตั๋วฟรีอ่ะ เราไปคาดหวังอะไรกับมันไม่ได้ เพราะมันรวมหลายๆตัวนะฮะ การเปิดก็ดีเหมือนกัน ถ้ามีเพชรก็เปิดฮะ ต่อไปเป็นงินส้มฮะ ตัวนี้เป็นตัวตีใกล้ การโจมตีติดสถานะแผลฉกรรจ์ โอเค ตีใกล้สาย เอส พี เอส พี สูง แปดร้อยสามสิบเก้า ถือว่าน้อยฝ่าตัวใหม่ๆทั่วไปนะ ปกติมันจะ แปดร้อยสี่สิบ กว่า ผู้สังหาร ไร้สังกัด ไม้ตายติดอ่อนแรง มีลิงก์ใหม่ฮะ ลิงก์ใหม่ อ่า นั่นก็คือ drop drop หยาดน้ำสีม่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม skill passive ก็ อันนี้คือดีฮะ บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัด ทุกเผ่า ทุก ทุก ไอ้เนี่ย ทุกสังกัด อืม ยกเลิกการศัตรูจำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง เอ้ย ขอโทษฮะ ขอโทษฮะ ไม่ ไม่ ไม่ตายไม่ได้ติดอ่อนแรงฮะ ไม่ตายติดแผลฉกรรจ์ ขอโทษครับ อ่านผิด แต่ที่ดีๆเลยคือมีการบล็อกการหลบหลีกของ อ่า ทุกสังกัดนี่แหละ อันนี้คือดีเลย ability ที่มีโอกาสได้ฮะ นั่นก็คือความเสียหายท่าโจมตีปกติ ยี่สิบ แรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ไม้ตาย สี่สิบ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาที ลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนยาเสริมพลังลิงก์ธาตุจิตที่ได้รับบวกห้า นั่นก็คือ drop น้ำหอมเล็กสีม่วงฮะ แล้วก็เป็น ability ใหม่ อ่า อันนี้ตัวละครสีส้ม ความแรง skill จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันใหม่หรือเปล่าวะ ใหม่เหรอ เอา ability เก่าแต่ว่าลิงก์ใหม่ อืม ก็ถือว่าแรงอยู่นะ ฮิตแรงบวกหนึ่ง skill สี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ passive ไม่ ไม่เอื้อ แต่ว่ามีอันนี้แทน ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ ก็ถือว่าปกติ ธรรมดา ร้อยหกสิบ ไอเซนแบบแรงกว่าเยอะเลย ไอเซนทำมา พี วี อี ทั่วไปธรรมดา แล้วก็ลิงก์ด้วย ตัวนี้ทำมาลิงก์โดยเฉพาะ แล้วก็ นำไปตีพวกแบบ อ่า บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดได้ สำหรับงินส้มนะฮะ ต่อไปเป็นโทเซนเขียว เน้นการโจมตีด้วยโจมตีสีแดง ตัวนี้เป็นตัวตีใกล้สายโจมตีปกติฮะ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถือว่าสูงอยู่ ถ้าโจมตีทั้งหมดติดสถานะอ่อนแรง อืม <laughs> มี ability ใหม่ฮะ ตัวละครสีเขียวโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้สังหารอรัญคาไม้ตายติดอ่อนแรง ความเสียหายท่าโจมตีลิงก์ความเสียหายท่าโจมตีปกติบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill passive ครับ ลดเวลาสถานะแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดแข็ง super armor อื มหลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ability ที่มีโอกาสได้ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ สามสิบ ฮิตปกติบวกหนึ่งความเสียหายถ้าโจมตีแรง สี่สิบ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที barrier ตอนเริ่มบวกสิบ อันนี้ถือว่าดีแล้วก็เป็น ability ที่ห่างหายไปนานมากๆ อันเนี้ย barrier ตอนเริ่มน่ะเหมือนจะแบบห่างหายไปนานมากๆนะ มีแต่ตัวแบบเริ่มเก่าแล้วถึงจะมีอ่ะ อ่าคุณสมบัติผู้สังหารบวกสามสิบ แบบกิลห้าสิบ ความเสียหายถ้าโจมตีสีแดงหรือว่าโจมตีใกล้บวกสิบ แบบกิลสามสิบ อืม ทีมปาร์ตี้นั่นก็คือ ability ใหม่ฮะ ตัวละครสีเขียว โจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม มันก็ต้องสายโจมตีปกติด้วยนะ เอาสาย เอส พี ไปมันก็เท่านั้น ตัวนี้เป็นสายปกติถ้าให้บวกแล้วฮิตแรงบวกหนึ่ง ปกติร้อยสามสิบ อืม ร้อยห้าสิบ คือปกติแล้วคือร้อยห้าสิบ อ๋อผู้สังหารความโจมตีสีแดงร้อยหกสิบ เจ็ดแปดเก้า ร้อยเก้าสิบ ถ้าไม่เล่นกิลก็คือแรงร้อยเก้าสิบ เหมือนกับเกือบเกือบจะมีฮิตแรงบวกสอง แต่ถ้าเป็นกิล แต่ถ้าเป็นกิลนะ หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ถ้าเป็นกิลอ่า แต่ถ้าเป็นแบบกิลจะคิดแล้วได้ประมาณสองร้อยสามสิบฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ เยอะพอสมควร โอเค ถือว่าแจ่ม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คงไม่ได้เล่นตัวละครให้ดูนะ แต่ขอเล่นตัวละครให้ดูในคลิปหน้า เพราะว่าผมจะเปิดกาชานี้แน่นอน จะเปิดมากเปิดน้อยยังไงเดี๋ยวว่ากันใหม่นะฮะ ไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ